สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในวันนี้เราจะมาพรีวิวฮีโร่ใหม่ Laid Back Muncher เสี่ยวม่าน และอาวุธประจำตัว Unstoppable Momentum ซึ่งเป็นฮีโร่ใหม่ของเกม Guardian Tales เซิร์ฟเวอร์เกาหลี patch ประจำวันที่ 29 พฤษภาคม พร้อมทั้งพรีวิวความสามารถเบื้องต้นของไอดอลเอวา 6 ดาวกัน เสี่ยวม่านเป็น fighter ที่น่าจับตามองมากๆ ทั้งในโหมด PVE และ PVP เพราะถึงความสามารถของเธอจะดูเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่กลับทรงพลัง และสามารถทำ damage ให้แก่ศัตรูได้อย่างมหาศาล แถมยังเล่นง่ายมากๆอีกด้วย เสี่ยวม่านจึงถือเป็น fighter ที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะสาย PVP ครับ ความสามารถของเธอจะเก่งและน่าสนใจแค่ไหนกันนั้น ให้เราไปดูพรีวิวกันเลย การโจมตีปกติจะเป็นการรัวหมัดแพนด้าเข้าโจมตีศัตรู โดยการโจมตี 4 step แรกจะเป็นการรัวหมัด ส่วน step สุดท้ายก่อน reload จะเป็นการต่อยศัตรูด้วยคลื่นพลังอย่างรุนแรง เป็นการโจมตีปกติที่มีความรุนแรงและรวดเร็วมาก มันจึงทำให้การโจมตีปกติ 1 เซตของเสี่ยวม่าน สามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้อย่างมหาศาล อีกทั้งระหว่างการรัวหมัดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเธอจะไม่ลดลง ทำให้ตัวเธอสามารถรัวหมัดไปพร้อมกับการเข้าประชิดตัวศัตรูได้ง่ายขึ้น ทว่าเสี่ยวม่านจะมีจุดอ่อนอยู่นิดหน่อยตรงที่ การรัวหมัดของเธอจะไม่มีการ dash พุ่งเข้าหาแบบ fighter คนอื่นๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องหาจังหวะรัวหมัดด้วยตนเอง ผ่านการเคลื่อนที่ดักหน้าหรือใช้ skill ประจำอาวุธครับ skill ต่อเนื่อง เสี่ยวม่านจะแปลงร่างเป็นแพนด้าและกลิ้งหลุนๆเข้ากระแทกหน้าศัตรูอย่างรุนแรง พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 20% ให้ฮีโร่ทุกคนเป็นเวลา 10 วินาที เป็น skill ต่อเนื่องที่มีความรุนแรงสูง มีรัศมีการโจมตีกว้างระดับหนึ่ง และใช้เวลาแค่ประมาณ 1 วินาที damage สุดท้ายก็ถึงตัวศัตรูแล้ว มันจึงทำให้ skill นี้ใช้งานง่าย หน่วงเวลาง่าย และคาดหวัง damage burst ได้ดี อีกทั้งตัว skill ต่อเนื่องยังจะมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี ที่จะทำให้เสี่ยวม่านและฮีโร่ในทีมแรงขึ้นได้อีก skill ต่อเนื่องนี้ผมจึงถือว่าดีมาก ทั้งในแง่ของ damage ความง่ายในการใช้งาน และการมอบ buff ให้ทีมครับ ความสามารถพิเศษจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือ เมื่อเสี่ยวม่านโจมตีปกติโดนศัตรู เธอจะมอบ debuff ลดความต้านทานธาตุดิน 10% เป็นระยะเวลา 6 วินาทีให้กับศัตรูทันที โดย debuff นี้สามารถ stack ได้สูงสุด 3 ครั้ง และอย่างที่ 2 คือ เมื่อการโจมตีปกติครั้งสุดท้ายของเสี่ยวม่านโดนศัตรู เธอจะได้รับ buff เพิ่มพลังป้องกัน 25% เป็นระยะเวลา 6 วินาที เป็นความสามารถพิเศษที่ดีกับตัวเสี่ยวม่านมากๆ เพราะมันจะทำให้เธอสามารถทำความเสียหายแก่ศัตรูได้มากขึ้น ไปพร้อมกับการทำให้ตัวเองอึดขึ้น ประกอบกับการโจมตีปกติของเธอมีความรวดเร็วมากอยู่แล้ว มันจึงทำให้ศัตรูตรงหน้าสามารถติด debuff ลดความต้านทานธาตุดิน 30% ได้อย่างรวดเร็ว และตัวเธอก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังป้องกันแทบจะตลอดเวลาถ้าโจมตีโดนครับ ดังนั้นความสามารถพิเศษนี้ผมจึงถือว่าดีกับตัวเสี่ยวม่านมากๆ ซึ่งในโหมด PVP ดีแบบเห็นผลแน่นอน ส่วนในโหมด PVE อาจจะพอไหวใน raid boss ถ้าเอาไปเล่นกับทีม raid boss ระยะใกล้ธาตุดินครับ Leader Skill จะเป็นการสร้างความเสียหายวงกว้าง พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มพลังป้องกัน 20% ให้กับฮีโร่ทุกคน ถือเป็น Leader Skill ที่ค่อนข้างดีระดับหนึ่ง เพราะมันจะช่วยทำให้เสี่ยวม่านและทีมตายยากขึ้นกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ประโยชน์จะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นกับโหมดที่ไปเล่นด้วย ถ้าเป็นโหมดที่ต้องโถมความเสียหายเยอะๆ การหันไปใช้ Leader Skill ที่มอบ buff เพิ่มพลังโจมตี หรือเพิ่มอัตรา Critical น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับ skill ประจำอาวุธ เสี่ยวม่านจะพุ่งเข้าหาศัตรู พร้อมทั้งสร้างกอไผ่เข้าโจมตีศัตรูเป็นวงกว้างอย่างรุนแรง เป็น skill ประจำอาวุธที่มีความรุนแรงสูง และมีระยะพุ่งเข้าประชิดตัวที่ไกลมาก เราจึงสามารถใช้ skill นี้ในการสร้างความเสียหาย ไปพร้อมกับการเข้าประชิดตัวเพื่อรัวหมัดต่อได้เลย skill ประจำอาวุธนี้จึงถือว่ามีประโยชน์กับเสี่ยวม่านมาก ทั้งในแง่ของ damage และการเข้าประชิดตัวศัตรูครับ ความสามารถประจำอาวุธจะมีทั้งหมด 2 อย่าง อย่างแรกคือการโจมตีปกติจะแรงขึ้น 30% และอย่างที่ 2 คือ เมื่อการโจมตีปกติของเสี่ยวม่านโดนศัตรูครบ 6 ครั้ง เธอจะมอบ buff เพิ่มความเสียหายการโจมตีทั่วไป 30% เป็นระยะเวลา 4 วินาที ให้ฮีโร่ธาตุดินทุกคนในปาร์ตี้ทันที เป็นความสามารถประจำอาวุธที่ดีมากๆ เพราะมันจะทำให้เสี่ยวม่านที่ว่าแรงอยู่แล้ว แรงขึ้นได้อีกโดยความสามารถอย่างแรกจะทำให้การโจมตีปกติของเธอ สามารถโถม damage ได้มากขึ้นถึงขีดสุด ส่วนความสามารถอย่างที่ 2 จะทำให้การโจมตีปกติ และ skill ประจำตัวของเธอ และฮีโร่ธาตุดินในทีมแรงขึ้น ซึ่งจะส่งผลทำให้ความเสียหายโดยรวมของทีมดีขึ้น และทำให้เธอสามารถไปเล่นกับทีม raid boss ระยะประชิดธาตุดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ประกอบกับการโจมตีปกติของเธอมีความรวดเร็วมากอยู่แล้ว มันจึงทำให้ฮีโร่ทั้งทีมจะได้รับ buff เพิ่มความเสียหายการโจมตีทั่วไปอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน ดังนั้นความสามารถประจำอาวุธของเสี่ยวม่าน ผมจึงถือว่าดีมากๆ ในแง่ของการ boost damage โดยรวมของเธอและทีมธาตุดินให้สูงขึ้น ถ้าต้องการให้เสี่ยวม่านแรงถึงขีดสุด ก็จำเป็นที่จะต้องหาอาวุธประจำตัวมาให้เธอใส่ด้วย เท่านั้นครับ สำหรับฮีโร่และอาวุธประจำตัวเก่าที่ได้รับการวิวัฒนาการเป็น 6 ดาว ความสามารถทั้งหมดจะยังคงเดิม เพิ่มเติมคือจะได้รับ Leader Skill พร้อมทั้งได้รับการอัปเกรดความสามารถบางอย่างให้ดีขึ้น ซึ่งผมจะขอสรุปสั้นๆเลยนะครับ โดยไอดอลเอวาจะได้รับ Leader Skill ที่มาพร้อม buff เพิ่มพลังป้องกันให้ฮีโร่ทั้งทีม 25% buff ปาร์ตี้ได้รับการอัปเกรดจากเพิ่มพลังโจมตีไร้ธาตุ 50% เป็น 55% การโจมตีปกติ ตัวโน้ตเพลงจะมีความเร็วและระยะการโจมตีที่ไกลขึ้น skill ต่อเนื่องมีความรุนแรงที่สูงขึ้น และตัว buff เพิ่มพลังโจมตีจาก skill ต่อเนื่องมีระยะเวลาที่นานขึ้นจาก 5 วินาทีเป็น 8 วินาที ความสามารถพิเศษได้รับการอัปเกรด โดยเมื่อไอดอลเอวาโจมตีปกติ เธอจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังชีวิตต่ำสุดเพิ่มขึ้นจาก 2.5% เป็น 3%และถ้าเป็นการโจมตีครั้งสุดท้าย เธอจะฟื้นฟูพลังชีวิตฮีโร่ทุกคนในทีม 6%พร้อมทั้งมอบ buff เพิ่มพลังป้องกัน 30%เป็นระยะเวลา 6 วินาที skill ประจำอาวุธ มีรัศมีการโจมตีที่มากขึ้น และความสามารถประจำอาวุธจะได้รับการอัปเกรด พร้อมทั้งเพิ่มความสามารถใหม่ โดยความสามารถอาวุธของเธอจะกลายเป็นระหว่างที่ไอรอนเอวากำลังโจมตีปกติ เธอจะได้รับความเสียหายลดลง 20%และเมื่อไอดอลเอวาโจมตีปกติ เธอจะมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 20%พร้อม buff เพิ่มอัตรา critical 20%เป็นระยะเวลา 6 วินาที ให้กับฮีโร่ในตำแหน่งสมาชิกปาร์ตี้ และมอบ buff เพิ่มพลังโจมตี 30%พร้อม buff เพิ่มอัตรา critical 30%เป็นเวลา 6 วินาที ให้กับฮีโร่ในตำแหน่งหัวหน้าปาร์ตี้ โดยความสามารถนี้จะทำงานทุก 6 วินาทีครับ และนี่ก็คือพรีวิวฮีโร่ใหม่ Laid Back Muncher เสี่ยวม่าน และอาวุธประจำตัว พร้อมพรีวิวความสามารถเบื้องต้นของไอดอลเอวา6ดาวนะครับสำหรับเสี่ยวม่านน้องเด่น PVP แน่นอน เพราะการโจมตีปกติและ skill ของน้องค่อนข้างทรงพลังมาก ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกาหลีก็เริ่มมีคนหันมาใช้ Dream Team ระยะใกล้อย่างเสี่ยวม่าน เดซี่ และแคลรี่กันมากขึ้นแล้ว ถ้าคิดจะหา meta มาสู้กับเจและเดซี่ ผมมองว่าเสี่ยวม่านตอบโจทย์มากเลยครับในส่วนของ PVE ผมว่าน่าจะพอไหวใน raid boss ทีมระยะประชิดธาตุดิน จากการที่น้องมี debuff ลดความต้านทานธาตุดิน และมี buff เพิ่มความเสียหายการโจมตีทั่วไปให้กับฮีโร่ธาตุดินครับสำหรับไอดอลเอวา6ดาว ผมว่าน่าสนใจมากๆสำหรับทีม raid boss ระยะไกลไร้ธาตุเพราะความสามารถประจำอาวุธได้รับการ buff มาให้มีประโยชน์มากขึ้นแบบขั้นสุด แต่จะเอามาแทนใครในทีมตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ และต้องไปลอง test กันอีกครั้งครับ ใครสนใจฮีโร่คนไหนก็เตรียมดองเพชร กาแฟ และชิ้นส่วนสีแดงกันไว้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถสมัครสมาชิก หรือมอบ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ